โอเค
แต่แต่สดของพี่อาจเหมือนพี่อาจเขาบอกว่าเป็นเรื่องเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเขานะครับ
เออไม่รู้ไม่รู้
อืม
เพราะเราไม่รู้ไงมันเป็นความลับไปหมดไงหนู
ครับ
เออไม่ไม่พาเขามาด้วยวันนี้เออเพราะผมยังไม่รู้ว่าน้องก็รู้ไหมไม่รู้
อืม
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
โอเค
แล้ว
ไป
วันนี้อาจารย์ในในในการเตรียมแผนรับมือตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ไม่ต้องเตรียมแล้วครับมันเป็นเรื่องจริงมีอะไรก็พูดได้เลยน้องก็พูดได้ เราพูดอะไรเราก็จำได้ไงนะ
จะไปดูในถ้อยคำว่าคำไหนที่มันหมิ่นประมาทแล้วกัน
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าท้ายที่สุดแล้วครับผมพบว่าเป็นการกลั่นแกล้งให้ถูกดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์จะดำเนินคดีกลับไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วก็หลังจากวันนี้เดี๋ยวก็ดำเนินการเลยนะขั้นตอนอะไรต่างๆเพื่อคุ้มครองสิทธิประชาชน
ทั้งผู้แจ้งแล้วก็เจ้าที่ตำรวจด้วยครับ
ก็ก็ใครที่แล้วแต่ที่มันดูแล้วมันน่าจะอ่าต้องดำเนินคดีอะไรก็ดำเนินการคุยคุยเรียบร้อยแล้ว
ของส่วนตัวเราใช่ไหม
อ่าเพราะว่ามันคือการออกหมายจับเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะไปไปยื่นคำร้องให้ศาลออกหมายจับนะอ่าคดีหมิ่นประมาทเนี้ยนะจับยิ่งคนมีชื่อเสียงทางโซเชียลเนี่ยนะมันก็ต้องไปไปส่งให้เขาก่อนให้เขารู้ก่อนถ้าเขารู้แล้วไม่มาอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเขาไม่รู้ไปส่งที่ไหนอ่ามันก็เป็นการคุ้มครองสิทธิประชาชนผมก็ถือว่าผมเป็นเป็นเหยื่อคนหนึ่ง น้องเป็นเหยื่อ เราก็เอาตัวเราเนี่ยมองโลกในแง่ดี เดี๋ยวก็ทำนี้เป็นกรณีศึกษาเลยต่อไปเวลาตำรวจจะไปขอออกหมายจับก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
โอเค
นะ
ขอบคุณครับอาจารย์
น้องครูสวัสดีครับเออดีไหมเออเออเออดีไหมเออนี่หมิ่นประมาทได้ได้ได้เอาได้เออได้ได้เขาไปส่งไปสอนอลาดพร้าวผมอันนี้อันนี้ลอง
พอดีมาดู
เป็น
ช่วยน้องทนายทนายที่ทีวี
ฮะ
ทนายที่บริษัท
เป็นทนายอ่ะน้องชื่ออะไร
ใช่ ชื่อเฟิร์นค่ะ
อ๋อเป็นทนายด้วยอ๋อดีดีดี
อาจารย์ไลฟ์สดรายการเพจรายการทุกเลยป่ะตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวไม่ไม่ไม่พอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็เยอะแล้วฮะ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะฮะ
ทิพยาพรค่ะ
ไปจดมาสิชื่ออะไรนะ
โอ้ย
เดี๋ยวอาจารย์รอรอท่านรอผู้กำกับสืบรักษาการผู้กำกับพอดีผู้กำกับติดโควิดพอดีเลยครับ
ติดโควิด
ใช่ครับเมื่อวาน
ติดเพิ่งมาติดวันนี้เลยเหรอ
เพิ่งมาติดเมื่อวานครับอาจารย์จริงๆครับ
แล้วแล้วแล้วผู้กองอะคะผู้กองสมคิดนะคะ
สมคิดอะเดี๋ยวมาครับ
อ้าวเขาเห็นว่าเขาลาพักร้อน
เราพักร้อนใช่ไหมครับเอามาให้น้องให้หมดไปเป็นคนดูแลครับรู้สึกว่าวันนี้จะมีสองหมายใช่ไหมครับก็ขอบคุณอาจารย์
ยังไม่เคยเห็นหมายน้องยังไม่
ยังไม่เคยเห็นหมาย
ดูหมายด้วย
เออผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่างนี้ขอบคุณมากที่ที่ที่มาอาจารย์ผมเชื่อว่าอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าขั้นตอนเป็นยังไงรู้ดีมากกว่าผมอีก
เออ นี่นี่อะไรหมายจับวะ
ใช่ครับอาจารย์
ไอ้นี่ใครอะผมอะ
ใช่ครับอาจารย์
อืมไม่ไปมาพบพนักงานสอบสวน
ครับก็ก็
เนี่ยนะเนี่ยผมขออนุญาตโชว์แล้วไม่เป็นไรผมผมยอมรับเอง นี่ผมเองเลยนะ เนี่ยครั้งแรกที่โดนหมายจับ เออเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้หมายอาจารย์ใช่ไหมครับเนี่ย
เออ
ของอาจารย์ครับ
ครับ ต้องขอบคุณสภ.พระประแดงนะจัดให้ผม
ไม่ต้องขอบคุณอาจารย์ มันเป็นไปตามกระบวนการครับอาจารย์
ได้ได้ได้
ครับ
ครับ อ่าเรียบร้อยนะ เอายัง
ยี่สิบหกค่ะ
เรียบร้อยนะโอเค
เติมมา อยู่ห้องพบกับพุ่มกับพุ่มกับ
ไม่มาพบ อืม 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 อืมตัวการนะ
แค่เป็นน้องเฉยครับไม่มีอะไรครับอาจารย์ครับก็คือ
เออ ไม่เป็นไรครับ ครับครับไม่เป็นไร
ก็คือโดยโดยที่ออกโดยที่ไม่ไม่ได้นั่นก็เป็นไปตามกระบวนการที่อาจารย์ทราบอยู่แล้ว
ครับ ครับครับอ่าครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มันอาจจะผิดพลาดไปบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องคุยกันนั้นนะ
โอเค ได้ครับอาจารย์เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่นั่นอยู่แล้ว
อ่า ครับครับ
ของน้อง
เราเข้าใจเข้าใจครับเดี๋ยวผม
ของของน้องมีหมายไหม
มีครับมีครับ
เอามาดูหน่อยเลยน้องก็จะได้เห็น อืมเอาให้น้องก็ดู
น้องชื่อ
อืม
พยาภา
ที่พิจารณาครับอันนี้นะครับอันนี้ผมให้ดูนะครับ
อืม
ให้ดูเช่นเดียวกันครับ
ลองดูดิส่งที่ไหนบ้านเลขที่อะไรไหน
ตรงไหมฮะ
อืม
ชื่อนามสกุล
แล้วท่านอยู่ฝ่ายสืบสืบหรือ
สืบครับผมเป็นสารวัตรสืบพี่พันตำรวจโทพนชัยครับผมสารวัตร
เอออ๋อ อ๋อ ได้ได้ได้อืม
อดุลครับ เป็นสารวัตรสืบก็ได้
ไม่แล้วเรื่องอะไรใหญ่ขนาดนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ทราบเลยคดีก็อยู่ในความสนใจอะไรเงี้ย
เออ อันนี้อัน
ปิดกันเงียบเชียบเลยผู้หลักผู้ใหญ่บอกผม
ไม่ไม่ได้ปิดครับ
ไม่มีใครรู้เลยผู้การยังไม่รู้เลย
ไม่ไม่อันนี้ผม
เหรอ
ต้องต้องเป็นฝ่ายสอบสวนครับ
ผู้บัญชาการก็ไม่ทราบนะอืม
อ๋อเป็นฝ่ายสอบสวนครับ